ไหมคะ กินมากี่ตัวกี่ตัว ที่เขาว่าดีที่เขาว่าเลิศคนอื่นทานแล้วน้ำหนักลงดีดี พอเรามาทานกับเขาบ้าง น้ำหนักไม่ลง แถมน้ำหนักยังเพิ่มอีก โอ้ยเซ็ง คือเราอะอยากลดน้ำหนักไม่ได้อยากเพิ่มน้ำหนัก เข้าใจใช่ไหมคะ แค่นั้นยังไม่พอ พอทานแล้วอะควบคุมน้ำหนักยากยิ่งกว่าเดิมซะอีก มองบนแพบส่วนตัวที่กินแล้วลดจริง ๆ ก็น่ากลัวค่ะ กินแล้วอะใจสั่น เหนื่อยง่าย ท้องก็ผูก แถมนอนไม่หลับอีก สารพัดผลข้างเคียง สุดท้ายก็ต้องเลิกกินทิ้งไปเลยจ้า เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียสุขภาพ และยังต้องมาเสียใจอีก จะหาตัวที่กินแล้วลด แต่สุขภาพปกติคือยากมาก ย้ำเลยนะคะว่า ยากมาก แต่ถามว่าเลิกไหม เข็ดไหม <laughs> ไม่จ้า ฉันต้องสวย ฉันต้องผอม บอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะ เพื่อความสวยจะยอมแพ้ได้ไงล่ะคะ ลองจนมาเจอตัวนี้ค่ะ Nobu สูตรเด็ดสำหรับคนที่ดื้อยามากๆ สูตรนี้เขาจะเน้นรีดไขมันส่วนเกิน แล้วก็กระชับหุ่น ลองทาน Nobu เซตหนึ่งเดือน ปรากฏว่าน้ำหนักลงมาที่ ห้าสิบ กิโล จาก ห้าสิบแปด กิโล น้ำหนักหายไป แปด กิโลเลยจ้า คราวนี้ก็เลยมีหุ่นสวยสมใจอยาก จากที่เคยมีพุงโตๆ ไขมันเป็นก้อนๆ ตอนนี้เพรียวกระชับอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ไม่ค่อยจะโม้เลยนะคะ ก็คนมันหุ่นดีอะค่ะ ก็ต้องขอนิดนึง บอกเลยค่ะว่ารักมากค่ะตัวนี้ เมื่อเจอของดีๆแล้วก็ต้องรักมากเป็นพิเศษจริงไหมคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ที่สุดของที่สุดเลยนะคะ พอกินแล้วน้ำหนักลดลงอย่างที่ต้องการ ก็เลิกทานมาหลายเดือนแล้วค่ะ แต่น้ำหนักก็ไม่เพิ่มขึ้น ไม่โยโย่ หุ่นดีเหมือนเดิม สวยๆ เลิศๆ กันยาวๆเลยจ้า ตอนนี้ราคาน่ารักมาก ชุดทดลองค่ะ ทานได้ สิบ วัน ลดได้ สองถึงสี่ กิโล ราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ